สวัสดีแฟนหงส์แดงทุกทุกท่านนะคะ เพจ BigPandaYai ขอนำภาพอันน่ารักของนักเตะลิเวอร์พูลของเราที่ได้รับของขวัญวันคริสต์มาสถึงว่าจะจัดกันเร็ว แต่ว่าแต่ละคนที่ได้รับของขวัญมีอมยิ้มน่ารักน่ารักให้เห็นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด subscribe กดกระดิ่งแล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ภาพที่เทรนต์อาร์โนลด์ได้รับของขวัญอมยิ้มเลยนะคะ ส่วนล็อบโบก็มาช่วยกันดูนะคะ มาแจมดูว่าได้อะไรกันนะคะล็อบโบก็ได้ของขวัญจากเอ่องานนี้เหมือนกันนะคะ เอนโดก็ได้เหมือนกันได้เสื้อสีแดงนะคะ เลือกไปเลือกมาก็ได้เสื้อตัวนี้ละค่ะ อมยิ้มนิดๆนะคะ ความน่ารักของนักเตะของแต่ละคนนะคะ ส่วนคนนี้ ใส่ได้เลยค่ะ เสื้อสีแดง เสื้อโค้ทสีแดงแจ่มๆนะคะ ใส่ได้ปุ๊บใส่ปั๊บนั่งกินข้าวเลยค่ะ ใส่ทั่วฟลอร์เดินทั่วฟลอร์ไปหาเพื่อนๆมีมันเป็นความน่ารักของนักเตะนักเตะของลิเวอร์พูลของเรานะคะ กันเองจริงๆเลยค่ะ มีความอบอุ่นน่ารัก มีความเป็นเพื่อนนะคะ มากันไม่นานแต่ก็มีความเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ ความน่ารักของนักเตะทุกๆคนนะคะ ดูแล้วมีความสดใสน่าร่าเริงค่ะ ส่วนล็อบโบก็ได้ของขวัญเหมือนกันนะคะ นั่งแกะของขวัญดูเลย ความน่ารักของล็อบโบถึงแม้จะบาดเจ็บก็มางานนี้เหมือนกัน นักเตะแต่ละคนมีความเป็นเพื่อนกันนะคะ โดยเฉพาะคนนี้ชิมิการ์ดนะคะ ถึงแม้ฟอร์มเขาฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดี แต่ว่าในในในนอกสนามมีความเป็นเพื่อนความน่ารักของเขาโดดเด่นมากเลยค่ะ และยังมีนักเตะอีกหลาย ๆ คนที่ได้รับของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ เช่น Alexis macalliter นะคะ การได้รับของขวัญแต่ละชิ้นที่เซอร์ไพรส์นะคะ การเลือกของออกมาแล้วเจอของขวัญก็มีความอมยิ้มนิดๆนะคะ หัวเราะหยอกล้อกันนะคะ มีความเป็นเพื่อนกันอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ นักเตะลิเวอร์พูลของเราทุกคนนะคะ อาเนียนเองหรือไม่ก็โชต้านะคะสองคนนี้ก็ได้ของขวัญมีการหยอกล้อกับคริสโจนด้วยนะคะ ความเป็นกันเองของนักเตะทำให้มีการเขาเรียกอะไรนะเป็นเพื่อนกันการเล่นก็จะมีการเล่นที่ดีขึ้นนะคะ ส่วนกัปโปก็ได้ของขวัญเหมือนกันนะจากเอ่อคริสโจนนะคะกำลังยืนแกะอยู่เลยค่ะ ของขวัญชิ้นนี้น่าจะเป็นชามข้าวของสุนัขตัวโปรดของเขานะคะ ส่วนโคนาเต้ก็มีการหยอกล้อกับซันต้าสองคน เมื่อได้รับของขวัญแล้วมีการหยอกล้อหยอกเล่นกับคริสโจนแล้วก็เฟอร์จิลฟันไดนะคะ ความเป็นกันเองความน่ารักของนักเตะของลิเวอร์พูลทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะภาพอันน่ารักการหยอกล้อของ Alexis macalliter แล้วก็นูเยสในตอนที่ซ้อมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ